นิทานก่อนนอนเรื่อง เต่าน้อยกับดวงดาว การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าเงียบสงบ มีเต่าน้อยตัวหนึ่งชื่อว่า โทโท โทโทเป็นเต่าที่ชอบเงยหน้ามองฟ้ายามค่ำคืน มันมีความฝันแปลกๆ สักวันหนึ่งฉันอยากจะไปแตะดวงดาวให้ได้ เพื่อนๆต่างหัวเราะ โทโทจ๋าเธอเป็นเต่าเดินก็ช้าจะไปถึงดวงดาวได้ยังไงกัน แต่โทโทไม่เคยโกรธไม่เคยเสียใจมันแค่ยิ้ม แล้วพูดว่า ก็ไม่แน่หรอก ถ้าฉันไม่หยุดเดินซะก่อน วันแล้ววันเล่าโทโทดินขึ้นเขาเดินข้ามลำธารแม้จะช้า แต่มันไม่เคยหยุด ยามค่ำคืนโทโทจะหยุดพักนอนมองฟ้าแล้วกระซิบว่า รอฉันหน่อยนะดวงดาว คืนหนึ่งขณะโทโทเหนื่อยล้ามากมันนอนหลับใต้ต้นไม้ ฝันว่าตัวเองบินได้ ลอยขึ้นสู่ฟ้าล่องลอยท่ามกลางดวงดาวดาวดวงหนึ่งกระพริบวิบวับ แล้วพูดว่าเจ้าทำได้แล้วโทโทเพราะเจ้ามีหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ โทโทยิ้มในฝันและเมื่อตื่นขึ้นแม้มันจะยังอยู่บนดิน แต่หัวใจมันอยู่ใกล้ดาวมากกว่าที่เคยเป็น และตั้งแต่นั้นมา เพื่อนๆก็เริ่มเดินตามโทโทไม่ใช่เพื่อไปถึงดวงดาว แต่เพื่อไม่ลืมว่าแม้จะเดินช้า แต่หากไม่หยุดเดินเลยเราก็จะไปได้ไกลกว่าที่คิดเสมอ